โอเคแล้วแต่คนถนัด <laughs> รอยังเลยอ่ะ แน่นอน แน่นอนอยู่แล้วทำไมอ่ะ วันนี้ ไม่ไปวาดรูปเหรอ ครูไม่สั่งงานเหรอ
เขาแค่บัตรดีถามเยอะเลย
<laughs> เฮ้ยพูดจริงก็บอกมาเถอะเอ้ย
จำเก่ง มันจะ
Very good นี่คือแผนการโจรโจรกรรมป่า หนึ่งสอง มา เจ้ากระต่ายน้อย มาหาข้า เชื่อข้าทีซะเดี๋ยวนี้ ปล่อยให้ไวโอเลตมันตีไป ถอย ไม่ถอยมันตายนะมึง พอแล้ว นิ้วลาย พอแล้วพอแล้ว
อยู่ไร
วาดครับ
แตก
สวยสวย วาดตัวละคร อาร์ วี ให้กูหน่อยป่ะบอล จ้างเลย บาทเดียว เรียนกับอาจารย์ไม่ได้เงินเว้ย เรียนกูได้เงินเว้ยเพื่อน เจ็บนะ <laughs> โรมิงเจ็บชิบหาย เจอมาหลอดปาด
ไป
เฮ้ย มาโลด มาโลด เฮ้ย ไม่นะ ฉันจะตาย ไม่นะ แทงเลย แทงไปเลย พอก่อนก็ได้ very very good
เอ้ยไม่มีทำไมไม่มีทำไม
ไม่มีสมัย ค่อยๆตีก็ได้ แต่ว่าแม่งมีต้มยำกุ้งมาวะ แต่ต้มยำกุ้งมันช่วยตีอยู่เว้ย ไล่ไปเลย สลิมได้แล้วเนี่ย
นั่นละ
very good เราได้มังกรมาต้มกินหนึ่งตัวแล้วนะครับ เฮ้ย กอดหน่อย เอ้ย อย่างนี้ได้วะ ซุปเปอร์มาร์ค ตอนนี้มันเข้าบูยังวะ มันยังไม่เข้าบูอีก เฮ้ย กาลีแล้ว ไม่ให้มันฟาร์มหรอก บีบมาพอดีอะ บูกำลังเดินกลับ ตลกไอบอล เฮ้ย ได้เล่นได้เล่นได้เล่น ว้าว สวยสวย เฮ้ย I just want to dance with you baby just dance with me เคลียร์ไม่ถึงวะ เฮ้ยมีใครเล่นกับกูได้ปะวะ
นะ
โอ้โห หมดแล้วอ่ะ
เออนี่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 
เอ๊ะ เล่นละเล่นละ ปาดหมดปาดหมดโอ้ยมันฟิกไปวะ กระต่ายระวังด้วยเพื่อนบอกแล้ว เฮ้ยแพนด้าแพนด้า เฮ้ยช่วยแพนด้าไปทัน เฮ้ยเฮ้ยจะตายตายกันหมด ดูมถอยออกมาก่อน ไอ้นั่นมันยิงฟรีวะ
ได้
มีคนยิงฟรี เฮ้ย เฮ้ยยิงกูยิงกู
ดึงดึง ดึง
ไม่มีดึงไม่มีดึง เออจะตายไม่เออ มาอยู่ไหน
อ๋อตายอีกอ๋อ
วันนี้เสียงดีใช่ใช่ เมื่อวานลืมลืมปิดเสียงอันนั้น มันเลยสะท้อนกันไปเรื่อยๆ ติดแต่ไฟเอาคิวอย่างเดียว ไม่มีดึงอ่ะเมื่อกี้ครูดาวเยอะมากเลย ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ snowball เยอะ มาแตกกลาง
ดูมังกรเนี่ย
ได้ได้ได้ มังกร ว่าง ไวโอเลต ยังยังเซฟตัวอยู่ เดี๋ยวรอยกระต่ายมาก่อน Baby just dance with me เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายน้อยของฉัน เฮ้ยเจอสตันว่ะ อย่าทำอย่าทำ
มามามา
เตือนแล้วนะ เล่นอย่างนี้หัวใจชา ชอบมาตามองตาชอบมาใกล้ชิดกัน เฮ้ยเฮ้ย ฟันกูที ออกออกออกไม่ไหวแล้ว แทงพอแล้ว เจ็บจนพอเกินดีใจมันจะทนไว้ เฮ้ยแม่งมีคนไล่ว่ะมันจะโหดไหนเฮ้ยแพนด้ามาแพนด้ามา หอกโดน แต่ไม่มีไม่มีดึงว่ะ เขียนคิดว่าพอ กลับบ้านก่อน
ไม่กล้าเสียงครับ
ดึกแล้วอย่าพึ่งกลับไปดึกแล้วอันตราย ไปทั่ว ตอนนี้ ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเราบอกไม่เป็นไรเพื่อนหาโอกาสเราน้อง ก็ตีป้อมมันได้เอง อืม
มันเปิดไมค์เหรอ
เอฟซี ครับ ใช่ใช่เมื่อกี้เปิดไมค์ น้องกัดเมื่อไหร่จะมาเล่นกับพี่เนี่ย พี่มีเพื่อนคุย ไม่มีอะไรเฮฮา ก็ จับมัน เล่น ทะลวงดากมัน มันหนีไปแล้วกลับกันเถอะพวกเรา กลับกันเถอะพวกเราถ้าไม่กลับตอนนี้กูว่าแหกแน่นอน เดี๋ยวกำลังไปเติม วันนี้วันนี้เออแข่งเสร็จยังวะ แต่เขารอบไหมเนี่ย แต่เขารอบได้ร้อยหนึ่งเลยเนี่ย รอบชิงนี่เนี่ยให้สองร้อยเลย รอแป๊บได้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  ล้างบัฟให้แล้วครับมาครับเอามันทั้งป้อมนี่แหละครับ มาหลอดยุคนี้มันออก damage เหรอยืนได้ไม่นานหรอก ขอฟันหน่อยนะจ๊ะ ขอปรับแป้งหน่อยเฮ้ยอุ้ยไม่โดนวะไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยสลิม มึงอยู่คนเดียวแล้วนะ ไม่อยู่ให้แม่ดูแลหนูเลยอือ กลัวไม่ได้วะอยากเอายุ สลับเลนสลับเลน
โคตรแรง
โทรศัพท์พี่บูมแหลกนะ
ไม่ไม่ไม่
อ่า ดีละดีละไอ้เหี้ยคิกซี่ <laughs> คิกซี่ดันป้อมคนเดียวตาย ตายซะมึง
ได้เลยได้เลย
ได้ได้ มามามา safe zone safe zone โลมขี้ลาดวะ แม่งออกมาก่อนออกมาก่อน ไม่ดีแล้วไม่เสียป้อมกลาง ฟาร์มต่อเลยพี่บุ๋ม เอาเงินนำนำ โอ้โหมันเคลียร์ไวเกินกูจะเล่นได้เหรอ กลับไป ไปเติมเลือด เยอะๆอะไรนะผมขอไปนอนก่อนพรุ่งนี้จะได้ไปทำบุญเว้ยทำทำไมบุญ บุญอ่ะมันอยู่ในใจน้อง ใจปะ สวยสวยลิงสวย โอ้ถอยถอย เพื่อนถอยเพื่อนบ่เอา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 คนดี โอ้ เวรกรรม เวรกรรมไอ้กระต่ายโดน มาไปกันบน สวยพี่บูม ไม่ เดินลงมาเลยแล้ว ป้อมกลางเราได้แล้ว ดักแพนด้าไว้ตรงนั้นแหละมันแพนด้ามันจะเดินไป เอามาเลยจ้วงมาเลย แค่นั้นแหละ
ไปแล้ว
ตอดตอดมันไล่มัน อืมแป๊บหนึ่งไปนอนก่อนนะหยอกหยอก ขอ ขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะหยอกหยอก มันอยู่ในนี้ บันดึงตัวนี้นะบันดึงกับอะไรเงี้ยเด้อ มันไม่มีใครมาว่ะเราสองคนถอยก่อน
บางคนก็เชื่อได้
ถ้าเอาตัวหลังได้ก่อนนะ เฮ้ยมันมันเปิด พี่อุ้มเล่นพี่อุ้มเล่นอ๋อออกพอพอพอ ป้อมป้อมป้อม ตีรองนายกเลย เฮ้ยขอโทษเพื่อน เฮ้ยได้หมดได้หมดได้หมดพี่อุ้มเล่นเลยพี่อุ้มเล่นเลยล้างแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ ไอ้ลิงมึงไม่ดันป้อมกลางมาสักทีวะ จะได้ดันป้อมกลางไหมนี่ เวนเอ้ย ชักช้าเสียเวลาว่ะ ทันใจวัยรุ่นเลย ป้อมล่างต่อจ้า มึงเฮ้ย เฮ้ยมันเล้าลมว่ะเฮ้ย มันจะเล้าลมเกินไปละ ปุ๊บเฮ้ยตัวนี้ต่อ ไม่ได้หนีหรอกอีโง่
สวย
เฮ้ย เข้าเข้าสามเวฟเข้าสามเวฟพิมพ์ออกมาก่อน ไอ้กระต่ายมึงหายไปไหนวะ พอพอแค่นี้แหละ เราได้สองเราได้สองป้อมแล้ว ถ้าเราไหลป้อมนี้ได้ก็ น่าจะจบแล้ว เราว่าสโดบอลแบบเต็มที่ เดี๋ยวมันไปช่วยสลิมก่อน คีบมันเข้า ดูมันไล่ดูมันไล่ยิง มันไม่กลัวป้อมเลย มึงก็รู้แล้วว่าว่ามันเกมนำอ่ะก็มึงก็อย่าได้ใจหลายๆเฮ้ยมานี่ เฮ้ย ชนะ ง่ายเกิน
Easy
easy เกิน